หลุดปากคำเดียว อึ้งทั้งวงสัมภาษณ์ เปิดบ้านเก่าหลังโต ใบเฟิร์นพิมพ์ชนก หวิดวอดทั้งหลัง สร้างใหม่ 80 ล้าน นายณภัทรชวดตำแหน่งเขยเดินหน้าจีบเต็มกำลังสำหรับพระเอกหนุ่มนายณภัทรเสียงสมบูรณ์ หลังเผยความรู้สึกอยากสิ้นสุดทางเพื่อน ยกนางเอกสาวใบเฟิร์นพิมพ์ชนก ลือวิเศษไพบูลย์เป็นคนพิเศษของใจ ทำคะแนนไม่หยุด เผยโมเมนต์หวานทริปอังกฤษ โดยนายเผยว่าเอาจริงๆไม่ได้คิดเลย เราไม่ได้คิดถึงเรื่องการกำหนดคำว่ามันต้องเป็นอะไรกัน แต่รู้สึกว่าการที่เราเป็นแบบนี้ ผมรู้สึกว่ามันดีต่อความรู้สึกของทั้งคู่เลย ก็ปล่อยให้เป็นตามธรรมชาติแล้วกันแล้วจริงที่เราทีทเขา เขาทีทเรา มันก็ดีต่อความรู้สึกของเรา แล้วก็ดีต่อความรู้สึกของเขา ก็คอยถามกันตลอด ผมยังอยากจีบเขาต่อไปเรื่อยๆ เลยไม่ได้คิดถึงเรื่องสถานะหรือเรื่องอะไร แต่รู้สึกว่าอยากทำให้เขาแฮปปี้ อยากจีบเขาต่อไปเรื่อยๆ เขาน่ารักมากๆเลยครับ ต้องบอกเลยค่ะว่าหลังจากที่หนุ่มนายให้สัมภาษณ์ไปนั้นทำให้เกิด2เสียงว่าควรรีบจีบ รีบขอคบเพื่อให้ทุกอย่างชัดเจน เพราะผู้หญิงทุกคนต่างต้องการความชัดเจนเรื่องสถานะอยู่แล้ว บางก็บอกว่าปล่อยให้เป็นเรื่องของเวลา ตัดมาทางฝั่งของนางเอกสาวคนสวยและเก่งมากๆ ใบเฟิร์นพิมพ์ชนก อัปเดตบ้านหลังใหม่ใกล้เสร็จสมบูรณ์แล้ว เผยบ้านหลังนี้จากเก็บเงินทั้งหมดที่ทำงานในวงการ นางเอกสาวอารมณ์ดีใบเฟิร์นพิมพ์ชนก ที่ต้องบอกว่าชั่วโมงนี้เธอคือเบอร์ต้นของวงการบันเทิงที่หลายๆคนอยากร่วมงานด้วย นอกจากจะสวยมากความสามารถแล้ว เธอยังเป็นสีสันสร้างเสียงหัวเราะให้กับคนรอบตัวเองด้วย เรียกว่าตกหัวใจของหลายๆคนไปเป็นที่เรียบร้อยกว่า 12 ปีของใบเฟิร์นที่โลดแล่นมีผลงานในวงการบันเทิง และอีกหนึ่งความฝันเป็นของขวัญชิ้นใหญ่ให้กับตัวเองนั้น คือการสร้างบ้านหลังงามหลังใหญ่ให้กับตัวเองและครอบครัวได้อยู่กันอย่างมีความสุข ซึ่งบ้านหลังนี้ใบเฟิร์นบอกว่ามีความฝันอยากได้ประตูบ้านโค้ง ซึ่งวันนี้ประตูโค้งสวยงามเป็นรูปเป็นร่างแล้ว แม้ในอดีตนั้น เธอได้เคยเจอเรื่องราวครั้งใหญ่ในชีวิตที่บ้านหรูหลังโตของเธอไฟไหม้ถึง2ครั้งด้วยกัน ชนิดที่ว่าวอดทั้งหลังจนเป็นข่าวใหญ่โตมาแล้วเมื่อหลายปีก่อน จนเธอได้ตัดสินใจสร้างหลังใหม่ที่กำลังสร้างนี้ให้เป็นของขวัญแก่ครอบครัวนั่นเองค่ะ ทั้งสวยทั้งเก่งและกตัญญูแบบนี้ไม่แปลกใจว่าทำไมเธอถึงได้ดังและไม่มีวี่แววที่จะมีความนิยมลดลงเลย ทั้งประเทศทั้งรักและสนับสนุนเธอคนนี้จริงๆค่ะ